อ่าหมอเขียวแฟนคลับ นะเฟซบุ๊กคุณเหมียวสุมาลัย สาธุค่ะทำแล้วหายปวดเมื่อย ตามต้นคอแขนค่ะเบาตัวสบายมีกำลังดีมากๆค่ะอ้าวยินดีด้วย คุณสติพลจนพัฒนา เราหยุดแล้วเราหยุดเสพอบายมุขเสพกามเสพโลกธรรมและอัตตาแล้วสาธุความบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์เป็นของเฉพาะตน คนอื่นใครเล่าจะทำให้บริสุทธิ์ได้อ้าวทำให้จริงให้สมบูรณ์ก็จะพ้นทุกข์ได้สมบูรณ์ คุณวีรวรรณศรีสุธรรม กราบท่านอาจารย์หมอเขียวที่ให้ชีวิตใหม่กับดิฉัน กราบอีกครั้งค่ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเกิดแล้วจริงๆโอ้อาจารย์เป็นนาพุทธสาวกมาเกิดนะ ก็เรียนจากพระพุทธเจ้านะก็มีเชื้อของพระพุทธเจ้ามาบางส่วนเชื้อ พุทธสาวกนะเท่าที่มีมานะ นะก็นั่นแหละอาจารย์เป็นพุทธสาวกมาเกิดนะ ก็ได้เชื้อมาพุทธะเท่าที่มีนะ ดิฉันกราบสาธุอีกครั้งที่ท่านเกิดมาช่วยให้คนพ้นทุกข์ทั้งมวล ดิฉันเขียนไปน้ำตาไหลออกมาด้วยความซาบซึ้ง ขอบพระคุณท่านอาจารย์หมอเขียวจริงๆค่ะกราบสาธุค่ะอ้าวได้รับประโยชน์ก็ยินดีด้วย นะ คุณอุไรมาริกา เป็นบุญกุศลค่ะ ที่ได้เข้ามาฟังธรรมะที่ทำให้ใจและกายของเรามีแต่แข็งแรงขึ้นพ้นทุกข์พ้นชั่ว กราบสาธุค่ะ เคยเข้าใจผิดเหมือนกันคิดว่าเงินซื้อได้ทุกอย่างแต่ทุกวันนี้เข้าใจแล้วค่ะ ถ้าเรารู้จักสร้างปัจจัยสี่ให้ได้ สร้างอย่างเข้าใจ อยู่รอดเหมือนที่อาจารย์สอนจริงที่สุดกราบสาธุค่ะดี คุณนิรมนทองชะอุ่ม กราบคารวะท่านอาจารย์ค่ะ รับแล้วก็หมดไปค่ะ ผลสุดท้ายไม่มีอะไรเป็นของใคร แล้วจะทุกข์ใจไปทำไม ทุกข์เพราะโง่ค่ะเออถูกแล้ว <laughs> ถ้าไม่โง่ไม่ทุกข์หรอกคนเรา นะคุณสุภารัตน์จันโดน กราบคารวะอาจารย์เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ทุกวันนี้อาจารย์ดูสดชื่นมีชีวิตชีวามากค่ะ อาจารย์มีพลังมากค่ะสาธุขอให้อาจารย์มีสุขภาพแข็งแรงทุกวัน จะได้บรรยายธรรมะให้เราพ้นทุกข์ทุกวันค่ะนะ จริงค่ะอาจารย์เมื่อกี้เครื่องปั่นไม่ทำงาน เราก็คิดว่าไม่เป็นไร ถ้าเครื่องปั่นเสียเราก็ขยี้เอาก็ได้ พอคิดแบบนี้ก็ลองปั่นดูอีกครั้งค่ะ สรุปคือปลั๊กไฟหลวม พอเรายินดีได้กับทุกเรื่องทุกเหตุการณ์วิบากดีก็จะทำงานสาธุอ่าถูกต้องเป็นอย่างนั้นแหละ อย่างน้อยใจเราสบายก่อนเพื่อนมีความสุขทุกสถานการณ์ก็ดีแล้ววิบากดีก็จะทำงานต่อเนื่องเองนะเดี๋ยวร้ายหมดก็จะรู้ รู้อะไรดีนะรู้รู้สิ่งดีๆที่จะทำได้ เกิดดีขึ้น นะ เฟซบุ๊ก กิจกรรมหมอเขียวแพทย์วิถีธรรม คุณจารุวรรณคนดีสาธุในธรรมะ และขอเมตตาของท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะ ฟังธรรมะบรรยายทุกวันค่ะได้ความผาสุกทุกวันสาธุค่ะดีอายินดีด้วย น่าถูกทางแล้ว ยูทูป หมอเขียวทีวี คุณแอนอันโนนใช่ค่ะจะทุกข์ทำไม เราอยากเกิดมาเองนี่ถ้าไม่อยากทุกข์ก็ไม่ต้องเกิดเออใช่นะ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ในดี มีไม่ดีในไม่ดีก็มีดีใช่เราจะเอามุมไหนเท่านั้นเอง ต้องมีความสมดุลค่ะมีสองด้านคู่กันไปเสมอมันก็มีทั้งดีทั้งร้ายสลับไปสลับมาเอาประโยชน์ได้หมดก็จบหมดนะนะ ดัง พระพระราชดำรัส รัชกาลที่เก้าท่านว่า ไม่มีใครทำให้ใครเป็นคนดีได้ทั้งหมด แต่หากช่วยกันส่งเสริมคนดีควบคุมคนไม่ดีอ่าถูกต้อง สงสารเขาค่ะที่ไม่มีพุทธศาสนา คนที่เขาทำไม่ดีนะ นะปรัชญารัชกาลที่เก้า ก็ออกมาจากธรรมะทั้งสิ้นใช่ใช่ท่านเป็นกษัตริย์แห่งธรรมคิงธรรมะ ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านเป็นพระอรหันต์เป็นพระโพธิสัตว์นะ เป็นพระมหากษัตริย์แห่งธรรมะ คนที่จะอยู่รอดคือคนที่มีที่ทำกินค่า สูงสุดลงสู่สามัญอ่าถูกต้อง อาจากชัดซูมนะ ชัดซูมโอ้มีผู้ฟังตั้งหนึ่งร้อยสี่สิบแปดท่านโอ้ใช้ได้ใช้ได้ นะจากทางบ้านก็มีพอสมควรก็อ้าวใช้ได้